จะมีคนที่เขาใช้ใจ ที่อะไรก็มันได้ ต้องการจะเวียนหัวเผาใส่ตัว No no หาใคร จบมาจากไปฉันเคยกลัวอยู่ตัวคนเดียวเหงาแป๊บเดียวก็หลับไป โว้โว้ว่าไง เบื่อคนที่แข็งแรงฟ้าดูใจให้เธอดู อยากลองคบแค่เซ็งใจเจ้ากรรมก็รักแบบไม่รู้ Loving you too much so much very much right now ไม่รู้ว่าเธอจะไปถึงยาว ใจฉัน รักเธอมากเกินมากไปมากมากมากมาย But don't you so sick of that I hate to lie ไม่อยากจะน้ำตาออกมา เธอสิ่งที่ฉันกลัว มากับใจที่เต็มดวง เดียวคนเดียว โอ้โห คือคนที่แข็งแรงกว่า จะลองคบแป๊บเดียวใจเจ้ากรรมก็รักแบบไม่รู้ Loving you too much so much very much right now ไม่รู้ว่าเธอจะไปถึง ใจฉันปลิว รักเธอมากเกินมากไปมากมากมากมาย But don't you so sick of that I hate to lie ไม่อยากจะน้ำตาออกมา Oh yeah too much so much very much จู่ๆมาเปิดในใจเปิดไปช่องไหนก็รักดูฉันอะแรกๆก็ดูกันกันพอดูอีกวันน่ารักใช่ไหม แล้วที่นางเอกเขาหลับมาพูดกับอย่าเพิ่งใส่กับ action
ย้ายไปอยู่บางรักออกจากบ้านเดิมที่อยู่บางพระบ้านจากอยู่บนรังชีวิตทำไมสุขุมวิทก็จะไปอยู่วัดอะผิดหวังยังกลับมารอเธอลองลองลองน้อยใจสมานะแค่แล้วรักสีชมพูไม่จับกันกู Love you too much
Loving you too much so much very much right now ไม่รู้ว่าเธอจะไปถึงยาว ชิวๆได้ไหมรู้ไหมว่าใจ รักเธอมากเกินมากไป
สวัสดีครับ
ปรบมือให้ศิลปินของเราหน่อย
แน่นอนครับกันตูมตามซีดีสนแกและตั้มครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับโอ
ทุก้ท่านยืนชิดๆกันเลย
ครับผม
ยืนชิดๆเลยเหรอพี่
เดี๋ยวพี่ยืนชิดสนให้
บอกตรงใครเอาผมมายืนตรงเนี้ยเหมือนมายืนฆ่าตัวตายอ่ะ ยืนกับพี่เกสเนี่ย
ทำไมล่ะทำไมล่ะตาม
ไม่แต่พี่เห็น step การโยกเอวของตั้มแล้วพี่ก็เสียววูบอยู่เหมือนกัน
ขอว่ามีดีสักอย่างหนึ่งในชีวิตพี่
คือคุณกำลังจะบอกว่าตัวคุณนี่เอลดีที่สุด
เอวกากที่สุดครับผม
พริ้วมากวันนี้แฟนๆมากันเยอะมากเลยถามความรู้สึกหน่อยมีอะไรอยากจะพูดกับแฟนๆบ้างเอาตามก่อนตามก่อน
ฮะ ใช่
วันนี้ เมื่อโชว์เมื่อสักครู่นี้นะครับผมเป็นการเขาเรียกว่าเรียกน้ำย่อยเฉยๆ
อ่าฮะ
ซึ่งวันนี้เนี่ยพวกเรานะฮะหนุ่มหล่อทั้งหลายตรงนี้ ขอเอี่ยวๆไปด้วย
ครับ
ขอเอี่ยวๆแบบ
ค่ะ
ผมครับ
เป็นหนุ่มหล่อไปด้วยวันนี้มีความสุขมามอบให้ทุกคนอย่างแน่นอนครับผม
ค่ะพี่เกดล่ะมีอะไรอยากจะบอกแฟนๆ
นะฮะ
ดีใจมากครับวันนี้ก็ แฟนคลับผมก็จ้างมาต่อสู้กับแฟนคลับเดอะสตาร์
เฮ้ย
ก็
เขามาด้วยใจเขามาด้วยใจ
ดีใจครับแล้วก็รู้สึกว่าขึ้นเวทีกับน้องๆเดอะสตาร์ทีไรรู้สึกว่ามีพลังความสนุกสนานเยอะแยะ
วัยเราใกล้กันวัยเราใกล้กัน
ใช่ก็จะกำลังจะบอกว่าจริงๆแล้วเราวัยเดียวกัน
แล้วพูดเสร็จเนี่ยยืนติดกับจีดีด้วยไง
ใช่ซึ่งซีดีเด็กมากด้วย
หน้าอย่างเด็ก
เอาจริงคือคุณพ่อคุณแม่ซีดีอ่อนกว่าฉันอีกอ่ะ
ชอบที่พี่เกสหันมาหาผมแล้วชี้ว่าหน้ายังเด็กพี่หมายถึงผมหน้าแก่กับพี่ด้วย
ซีดี
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
รู้สึกไงบ้าง อ่ะพูดอะไรกับแฟนๆหน่อยแฟนๆมาเยอะ
สวัสดีแฟนคลับพี่ๆทุกคนนะครับผมแล้วก็สวัสดีแฟนคลับผมด้วยนะครับวันนี้ใครพร้อมที่จะสนุกด้วยกันขอเสียงหน่อยแล้ว รับรองว่าวันนี้พี่ๆทุกคนแล้วก็ผมจัดเต็มแน่นอนนะครับผมอยากให้ทุกคนสนุกไปด้วยกัน
ใช่
นะครับเพลงไหนร้องได้ก็ช่วยกันร้องเพลงไหนเต้นได้ก็ช่วยกันเต้นให้สุดๆไปเลยนะจ๊ะโอเคไหม
การละครับการรู้สึก
โอ้โห ถามไม่จบเลย ยังถามไม่จบเลยขอบคุณนะขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะครับขอบคุณที่ วันนี้มาร่วม Dancing with the Star ด้วยกัน
ครับ
ผมแล้วก็วันนี้ก็ยืนข้างพี่สนนะฮะก็ ต้องบอกว่าค่อนข้างจะไม่แตกต่างกันมาก ครับผมเหมือนภาพขาวดำครับผมถ่ายรูปมาเหมือนภาพขาวดำ
คุณหล่อเข้มไงคุณหล่อเข้ม
ครับผม
นะฮะ
ก็วันนี้เต็มที่ด้วยกันแล้วกันนะครับผมมาเจอกันครับ
โอเคครับ คนต่อไปครับตูมตามครับ
เฮ้ย
พี่ข้ามพี่ผมมีปัญหาอะไรผมเนี่ย
เปล่า เปล่าไม่มีอะไรเอาตูมตามครับเชิญ
นี่พี่สน
เอาสนมาเหรอ
ได้ไง พี่ชายของกัน
พี่ชาย
พี่น้องกันพี่น้องกัน
คุณพ่อคุณแม่เขาเลือกยังไงอะ
นี่เห็นเขายืนคู่กันอยากจะเป็นคนเอาพี่เอาน้องเลยอ่ะ
โอ้
เอาพี่เอาน้องเอาพี่เอาปู
ไอ้นี่กะกินเรียบเลยอ้าวสน
พี่สนเชิญ
เดี๋ยวกินคนไม่มีรอยสักได้ด้วยเหรอครับ
โอ้ย
อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยคือหอมบอกตรงนี้เลยนะคะก็
ชอบคนนอนทับหนังสือพิมพ์
คือพี่แท็กเนี่ยเสียไปแล้วเมื่อเช้า
โอ้ครับไอ้นี่เล่นกับแฟนตายเลย
แล้วก็สั่งเสียไว้ว่าขอให้ได้เจอคนดี
ๆ
ขอให้พี่แท็กได้ดู
ๆอย่าบันทึกเทปนะเมื่อกี้ตัดออก
ใครที่ record ไว้ช่วยแชร์ด้วยนะครับผม
ค่ะพี่โสดค่ะรู้สึกไงบ้างวันนี้แฟนๆมาเยอะเลย
ครับสวัสดีครับเมื่อกี้ตอนแรกขึ้นมานะครับก็ดูว่า ทำไมเยอะจังเลยนะมีสีน้ำเงินเพียบเลยนะครับครับผมตั้งเหมือนกันไม่เป็นไร ก็ไม่รู้ว่าจะตัวเองทำได้ดีหรือเปล่า ครับแต่ว่า ที่สุดครับ
โอ้
มาหล่อมาหล่อมาหล่อ
ต้องทำให้ดีสิปะโถ
ครับ
พี่ตุ้มตาม
ครับพี่ตุ้มตาม
ต้องพูดอะไรนะ
ต้องพูดสิคุณ
รู้สึกยังไงบ้างแฟนๆมาเยอะ
วันนี้นะฮะ โอ้โห เดี๋ยวตัวเองเดี๋ยว
ตัวเองด้วยตัวเอง
เงียบก่อนเงียบก่อนเงียบก่อน
ตัวเอง
วันนี้ผมไม่ต้องการเสียงกรี๊ด
ทำไมอ่ะ
ขอเป็นตังค์
เฮ้ย
ชัดเจน
ก็ต้องตรงเนาะ
โอ้
เดี๋ยว
พูดแล้วนะ
เราไม่ได้ร้อนเงินขนาดนั้น
อะไรนะพูดแล้วนะ ตูมตามล้อมอะไรเงียบกริบเลยนะฮะ
ไม่เป็นไร
เงียบไว้จะได้มีสมาธิฟังเพลงเพราะๆของผม
โอ้ย
นะฮะ
หน้าเงิน
คนหล่อด่านี่โกรธเลยนะ
อ๋องั้นให้คิวด่าจะได้ไม่ต้องโกรธ
ด่าผมสิ
ต้นหอมพูดถึงใครอ่ะนี่คิวเองไงต้นหอมจำคิวไม่ได้เหรอ เพื่อนกัน
เดี๋ยววันนี้มีเซอร์ไพรส์จากทุกหนุ่มอย่างแน่นอน
ครับ